อ้าววันนี้วันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผมเป็นวันที่ดีมากครับบรรยากาศดีมากครับผม ฝนตกโปรยปลายครับผม ค่อนข้างจะแรงนะวันนี้นะตกมากเลยครับผม วันนี้ก็ได้มาอยู่บ้านสวนนะครับผมพักผ่อนครับผม ก็ดูด้วยครับฝนตก อย่างแรงเลยครับผมวันนี้ ถือว่า อากาศดีมากครับผม ก็ให้ตีดูนะ นี่นะครับผมจังหวัดราชบุรีนะครับผมฝนตกโปรยปลายอย่างแรงครับผม พืชผักต้นไม้ทุกอย่างก็ เขียวก็ชีชุ่มชื่นไปหมดครับผม แม้แต่เจ้าด็อกกี้ครับผม คู่กัดของแฟนผมนะครับผม กัดกันสี่รอบห้ารอบแล้วครับผมก็ยังนอนนิ่งครับผมเพราะว่าฝนตกครับผมไปไหนไม่ได้ <laughs> ครับผม ครับให้ดูบรรยากาศหน้าบ้านนะครับผม ว่า ชุ่มชื่น มากไหม ครับผม ก็ คลิปนี้ก็มาเล่าให้กันฟังว่าฝนตกวันนี้ครับผม ตกแรงนะครับผม หวยออกอะไรไม่รู้ก็ลืมแล้วตะกี้นี้ สี่หนึ่งเจ็ดหรืออะไรเนี่ยก็ไม่รู้หรือหกหนึ่ง สี่หนึ่งเจ็ดหรือหกหนึ่งอะไรเนี่ยแหละก็ไม่แน่ใจนะเปิดดูว่าแป๊บนะว่าไม่ได้เล่นนะครับผมเลยไม่รู้ไม่ได้ดูไม่ได้ใส่ใจ ถ้าการเล่นก็จะใส่ใจพิเศษครับผมลุ้นแล้วลุ้นอีกครับผม ลุ้นไปลุ้นมามันก็กินหมดอะครับผม ไม่มีอะไรเหลือครับผมกินหมดอะครับ เล่นเท่าไหร่มันก็กินเบิร์ดครับผมไม่เคยถือจักเทือเด้อหวยเด้อจะบอกให้ <laughs> ครับผม อันนี้ก็ถ่ายดูนะครับบรรยากาศนะครับผมนี่เหลืองก็อยู่โน่นเขาสบายๆครับผม ก็ทำคลิปเรื่อยๆนะครับผมให้ เอฟ ซี ดูกันให้เพื่อนๆดูกันจะได้ไม่เหงา เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาคุยกันบ้างก็ได้นิดๆหน่อยๆก็ยังดี ทำตั้งนาทีสองนาที ทำให้หายคิดถึงกัน แค่นั้นแหละครับผมไม่มีอะไรทำมากมายก็เงี้ยถ้าไปเที่ยวไหนก็จะเอาพาไปให้ดู ถ้าไปไหนมาก็จะพาให้ดูให้เพื่อนๆดูนะครับผม อย่างน้อยเรามีความสุขทางใจแล้วก็เพื่อนๆก็น่าจะมีความสุขทางใจกับเราด้วยครับผม คลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับผม